สวัสดีครับมาพบกับช่องอีสานใต้ดั้มแต่งครับ วันนี้พามาชม ฮีโน่
สมองเงินเครื่องเกียร์ทู
สมอเงินเครื่อง เจ ทู ครับผม นี่ครับ กำลังขึ้นประกอบ คันนี้แต่งสไตล์ไหนฉัน
สไตล์ยุ่น
สไตล์ยุ่นครับ
แบบมุกน้อยดำซิ่ง
แบบ มุกน้อยดำซิ่ง
สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันแต่งสไตล์เดียวกันครับ มาชมภายในครับผม
โอมุกก็สมองเงินมุกบอก
นี่
โอมุกอะไร
คอนโซลภายในคันนี้สวยจังโอ้
นี่ครับ
เอ้ยสวิตช์พอดีเลยเนี่ย
สวีท
อันนี้อันหนึ่งวออันหนึ่งเตรอันหนึ่ง
ไฟ
อ่าดำเนาะ
เออ อืม
แก้ว
ก้าว
<laughs> นี่มันมีอีกอันหนึ่ง
นี่ครับ นี่ชมภายในครับ
โอ้ภายในเป็นหนังกำมะหยี่นะครับผม
ไม่สติ๊กดิน
นี่
หนังกำมะหยี่ขยี้
กำมายี่ขยี้กำขยี้ครับกำขยี้ <laughs> นี่นี่ครับหน้าปัด เดี๋ยวขึ้นขับก่อนครับ
ทำไมวะทำไมทำไมทำไมครับ
โอ้ย นี่ครับ
นี่ก็เขา หลายมูอยู่คนต้นต้นอันนั้นต้นอันนี้ต้นต้นต้นป่าต้นเรื่อง
อยู่สวยครับคันนี้
นี่นี่เดี๋ยวเราทำใหญ่มุกนี่ นี่ในตัวมุมอะไรนี่
โอ้ ว้าว โอ้ มันช่างสุดยอดเลย
โอ้โห
แจ๋ว
ตามเตรพวก
นี่ครับระบบ
นี่เอานี่คนนี้
อะไร
เอาเอาไป รับเวลาเราเวลาเรากลับบ้านเหรอ ขี่รถไปด้วย
เอาไว้แล้วอืมเอา
นับตึง
ไม่รู้ได้หรอ
นี่ครับ อยู่
นี่ไปโดยเราตี
คันนี้ก็จะไปอยู่ สุพรรณนะครับ จะเป็นหนุ่มสุพรรณ
ล็อก
นี่ นี่นะ หนุ่มสุพรรณครับ
ยี่สิบวันนี้
ใช่ไหม
ครับผมสุรินทร์ครับ
<laughs>
สู้เหมือนกันครับ
ยกหัวดูดิ
นะฮะ
ยกหัวได้ไหมเครื่องบู
ยี่หมดหมดอะไรไม่ได้
ยกมันก็คว่ำไปแล้ว
นี่มันมีโค้งไงมันจะคอมยังไงมันมีแท่นจับ แต่ว่ายังมีมีโค้งโผล่ อันนี้ปลายสนาม แต่แล้วอีกว่ายังไงลูกค้าซ่อม
นี่ครับคัสซี เดี๋ยวให้มาดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ ขึ้นหัวเสร็จแทนเสร็จขับกลับบ้านเลยครับคันนี้ น่าจะอีก ไม่กี่วัน นี่ คันนี้น่าจะ ต่อไป ที่ไหนไม่ทราบเหมือนกัน ทางอู่เขาต่อให้ลูกค้าเขา ยอด สุดยอดมาก
เรียนที่ลูกค้าประวัติการนำเขาไปพูด
นี่ ยังอยู่สวยอยู่เลยครับ หัวนี้
คันนี้เป็นหมอเงินครับ
แคมเลด
คิดไม่ออก
โอ้ย อ่ะ นี่ครับ มายังไงครับ เครื่องนี้ ไหนบักคำน้อย
ฮะ
นี่ไง
กินโอย
อ๋อนี่แบบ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 คล้ายๆเหมือนนี่คันเร่งคันเร่งลม เรายังคันเร่งเขียว นี่มันเต้นนี่ประเขียวบันฟืด
โลสวัสดีครับ
สวยมากครับคัน
ฟืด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 นี่
นี่นี่
มันใช้ลมยิงแต่
นี่ครับ
ติดเครื่องครับ
ประเขียวบัน
เจโอแปดซี
นี่ขึ้นประนี่เร่งนี่ฟืดนี่
ครับ อื้อหือ
ไอตัวนี้ดึงดับหน่อย
โอ้บางทีอันนี้อยู่ในเครื่องดับเพลิง
อืม
ตอนจังหวะที่เราใช้อันนั้นเร่งอะ เร่งประกระทุนเร่ง
บล็อกแม่งเลย
ในเวริงนี้
อืม นี่ครับ สวยงามครับ
ทักษะ
เครื่องจะใส่คันเร่ง
นี่ครับ เครื่องนี้เป็นของหัวตัวนี้นะ
โอ แปด ซีเจ
ไม่ใช่มันไม่เร่ง
ทู ครับผม
ลูกค้าชอบ เอช โอ แปด ซี จัดให้ได้หมดครับ
สาม
ต้องการแบบไหนหาให้ได้ครับ
จบแล้วเกือบผิด
ไม่เคยขัด จัดให้ตลอด อีสานใต้ดั้มแต่งครับผม นี่ เครียดหน่อย ซีเรียสหน่อยช่วงนี้ครับ
คิดถึงพี่เบนซ์ไหม
เครียด กินอย่างเดียวเลยอ้วน
อย่า
<laughs>
อย่าบอกเด้
อย่ากลัวใส่พี่เบนซ์
นี่
อ
คืนเลย อย่ากลัวใส่พี่เบนซ์คืนเลย ทักษะ
สะอาดดีเนาะ
เดี๋ยวเองเดี๋ยวเอง
นอแรง
ความสวยนะครับ
ทักษะสุดยอดมากเลย
สวยมากเลย
ก็คันนี้รถมันไม่ได้มาเต็มลำนะครับผมมันไม่ได้มาเต็มลำก็คือ
พออันไม่ว่าง
แต่เราจะมารีวิวให้ดูเนี่ยว่าลูกค้าภูมิใจไหมพอใจไหมนะครับเราก็จะเช็คดูเครื่องประมาณนี้นะครับ
ไม่ว่าง คือหมูเลย
ตามที่ลูกค้าเอาเครื่องไปมันก็ไม่มีเครื่องตัวไหนที่แบบว่ามีปัญหาปัญหานะครับเครื่องตัวนี้กำลังแรงปกติ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พยายามหาตัวคันเร่งบนนะครับ เพราะมันไม่ค่อยมีปัญหาตามเก้ทีหลัง
อืม
มันก็จะมีแค่ตรงที่เยิ้มนิดๆหน่อยๆ ก็เรามองไม่เห็นเนาะ เพราะรถมันยังมันเป็นเครื่องมือสอง ไม่รู้ว่าจุดไหนมันจะเยิ้ม เราต้องบางทีใจจริงอะเราเราอยากขับรถวิ่งจากนี้ไปไปดูเลย
ใช่
มันร้อนปุ๊บเราได้รู้ที่เยิ้มเราจะได้ซ่อมเสร็จก่อนที่มันไปเยิ้มที่ลูกค้ารับรถไปนะครับ แต่บางจังหวะเรามาไม่ได้ เราก็ต้องเอารถขนไปส่งที่บ้าน แต่เราก็ตามแก้งานให้นะครับผม มีปัญหาก็ลูกค้าไปซ่อมเราจ่ายเงินให้ครับ สามเดือนนะครับ
รับประกันสามเดือน
เกียร์เครื่องเฟืองท้าย เอ นะครับผม
อืม
พอรถมือสองนะครับ ขนาดมือหนึ่งยังมีปัญหา นับภาษาอะไรกับมือสองแล้วครับผม
มันก็ต้องมีเยิ้มกันบ้าง
ขึ้นอยู่ที่ว่าอู่จะรับประกันจะดูแลให้ไหมนะครับ ไม่ใช่ว่ารับประกันแต่ปากนะครับ พอจริงๆ ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับผม แต่บางทีเห็นอู่เราระบุอู่ไม่ได้นะครับ แต่ลูกค้าซื้อมาเห็นก็บ่นบอกว่าบางทีโทรไปก็ไม่รับนะครับ ไม่เช็คไม่ดูอะไรให้ โทรติดต่อก็ไม่ได้นะครับผม แต่ตอนคุยสัญญากัน แต่ก็ไม่เห็นเขาแบบจู้จี้เหมือนอู่ผมเลย อู่ผมแต่นิดแต่หน่อย โอ้ บางคนจู้จี้จุกจิกมากครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่จู้จี้จุกจิกนะครับ ของที่ผมให้ไปนะครับ ไม่ต้องขอผมใส่ให้เต็มนะครับผม
แถมให้หมดทุกอย่าง
ลูกค้าดีมาเราก็ดีกลับนะครับ
เช่น
ลูกค้าคุยยากนะครับ เรื่องมากของบางอย่างเราก็ไม่อยากใส่ให้นะครับ
นี่ฝากไว้ให้คิด
อันนี้เราให้ดูตั้งแต่ตอนที่ประกอบรถไปเรื่อยๆนะครับ
นี่
ก่อนที่จะการซื้อรถอะใจจริงอยากให้ซื้อเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อเห็นเราทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบนั้นมันก็สวยอยู่แล้ว
มองไม่เห็นหรอก
ก็ไม่รู้ว่าเขาบิวตรงไหนบ้างนะ ให้ดูตั้งแต่ตอนนี้เลย นี่ดูคันซี
นี่
เดิมๆไปเลย มันจะมีสนิมเฉพาะตรงที่อ่า
น็อต
ที่เขาประกอบ
น็อตนี่แหละ
โครงประกอบไปก่อนตรงที่น็อตนะ
นี่
คันซีไม่มีหัก ไม่มีดามไม่มีอะไร
ไม่มีครับ
เดิมๆ
นี่ครับอืมมันก็ตามระยะการใช้งานของมันแหละครับกนุยหนู <laughs>
อันนี้อุปกรณ์แต่งก็ตัวนี้จะใส่ให้ไปกับรถเลยนะครับ เราไม่มีการถอดเก็บไว้ขายนะครับ ถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้าคนเขาเล่นนี่จริง เล่นของแต่งนอกเขาจะรู้ บางทีเขาจะถอดตัวนี้เก็บไว้ พวกชุดเนี่ยถอดเก็บไว้ ใส่ของไทยให้ ของไทยจะถูกกว่าของนอกนะครับ ถ้างานมันเนียนงานมันสวย
แล้วเขาก็
เขาจะถอดเก็บไว้
ใช่แยกขายอีก
อันนี้ฝากให้คิดนะครับผม
เขาก็แยกขายถอดแยกขาย
คืออย่าตามกระแสคนดังเหมือนที่ผมแต่งสวยแต่งอะไร ไม่ใช่ว่ามาตามกระแสฮือมาที่อู่ผมนะครับผม ให้ทุกคนควรศึกษานะครับ ดูตัวเองนะครับ
ตามกำลังไป
เพราะเขาไม่ได้ช่วยเราซ่อมนะครับผม เขาไม่ได้มาช่วยเราซ่อม ไม่ช่วยมาหาจ่ายเงิน เฮ้ยจ่ายงวดนะครับผม ก็ไม่ใช่ว่าเห็นเขาดังตามกันไปทั่วนะครับผม
ทำตามกำลังครับ
ก็
อืม
คุณต้องศึกษาด้วยตัวเองนะครับผม
เราก็แต่งตามกำลังกำลังทรัพย์ของเรานะครับ
ขนาดคู่ชีวิตนะครับ คุณยังต้องศึกษาเลือกดูตัวเองเลย แล้วรถเอาไปใช้งานนะครับ คุณก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองนะครับ
อืม
หรือว่าคุณรอไปเอาต่อจากเขา
อืม ถ้ายังไงก็เดี๋ยวสายหลอนไป ฝึกให้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวจะไปฝึกสอน นี่ครับ ก็จะพามาชมหัวเก๋งสวยๆฮะ นี่ ก็นี่ความฝันเสียอันนี่ สงสัยน่าจะได้หัวยาวครับ <laughs> อันนี้เป็นเพียงความฝันไปก่อน ทุกคนล้วนมีความฝันครับ นี่ มีหลายคันมาก โอ้ย นี่ครับคันนี้ ก็น่าจะเอาไปด้วยนะครับรอประกอบ หรือเปล่าเนาะนายยักษ์นี่ เนี่ยครับ หัวสวยครับ ภายในก็สวย สวยมากคันนี้ เดี๋ยวพามาชมภายในเอา นี่ครับ โอ้ย ภายในอ่ะ สวย กำลังใครกำลังมองหานะครับ ติดต่อได้ นี่ครับ ใครกำลังมองหาหน้ายักษ์ครับ นี่ระบบ ยังอยู่สวยเลย ข้างในภายในรถ สะอาด นี่เขายังไม่จัดเก็บอะไรนะครับ <laughs> อ้าว ใครอ่ะ นี่ครับ ของมีครบ สวยเนี่ย เนี่ยถ้าปัดไปเนี่ย เงาแล้ว นี่ ถ้าใครกำลังมองหาก็ติดต่อไปทางเสี่ยอันนะครับ ไม่เคยขาดจัดให้ได้หมดโอ้ โอ้ หนังสือญี่ปุ่น ระบบอะไรก็นี่ ฮะ เปิดเลย
ได้
เปิดได้ครับ
นี่ครับภายในคันนี้ลูกค้า ภายในสวยมาก
สวย เนี่ยใครสนใจเนาะใครกำลังมองหาเนาะเริ่มเนาะ
ไหนนายยักษ์นี่นะ
เนี่ย ใช่ ใครกำลังมองหาก็ติดต่อมาได้นะครับ หายากครับ <laughs> ช่วงนี้ติดโควิดอีก <laughs> เออ อืม ก็จะประมาณนี้ข้างหน้าเนี่ยกันชนก็ เดิมๆ แต่เลิฟสงสัยอยากได้แล้วเนี่ย อืม คันนี้ก็สวย น่าจะมีคนจองไปแล้วครับคันนี้ สวยมาก นี่ อะไร อุปกรณ์แต่งอะไรแต่ง โอ้ นี่กันชน นี่ กันชนนี้ก็ของ ของสโมที่อยู่กำลังจะขึ้นหัวนะครับนี่ครับกันชน ตัวนี้เลย นี่ฮะ เงาตาแตก ขนาดยังไม่ขาดนั้นเนี่ย ยังอยู่สวยเลย นี่ครับ ชนกว้างๆ อือหือ
นี่ครับนายช่างมาตรวจดูงานครับผม นี่ เอาใส่พวงมาลัยอีก เอ้ยเบิร์ม
มีงูแหละ
พี่ล้อมพี่ล้อมอยู่ฝั่งนี้มันย้อนแสง
กลัวมีงู
ไม่มีหรอกเอาไหม ใส่ใส่พวงมาลัยก่อน นี่ครับนายช่างมาเองครับวันนี้เออเบิ
เออ
ร์ม เอาใส่นี่บนหมวกด้วย
เฮ้ยเอามาเลี้ยว
ใส่นี่บนหมวกด้วย นายช่าง นายช่างต้องใส่บนหมวกเออ
<laughs> ปีปั๊บปีปั๊บ
เออบาปครับนายช่าง
ตอนนี้ตกแตกใครช่วยเนี่ย
ตัวเดียวสมาไม่ได้
มาวีเดอร์
หนึ่งสองสาม
นี่ครับนายช่างครับผม นี่ เป็นไงบ้างครับนายช่าง
กริ๊ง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 
ดีไงให้มันเต้นบ้านเก <laughs> นี่เออนายช่างเออ
เปิด ขึ้นหนัก
เบิร์มครับนายช่างหนัก
หนักเลย ครับ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ